มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
สวัสดีค่ะแพทย์หญิงปรัสวีแสงชาติค่ะมื้อนี้เฮาสองคนมาประจำการอยู่ตุ้มโฮมค่ะเบิ่งกันทุกมื้อค่ะจันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงครึ่งฮอดหกโมงแลงช่องสามกดสามสิบสามโทรศัพท์กดสามพัดค่ะ
หมอแพทย์มือหนีมาในชุด
งามเด้
เป็นผ้าไหม มัดมี
ค่ะ
อ่า
สวยงามมาก
ของผมกับมาแปลกจังหน่อย <laughs> บ่เป็นบ่เป็นชุดไทย
มื้อนี้ ค่ะ
หรือว่าพื้นเมืองนะครับที่ใส่ชุดนี้เพราะว่านี่ครับเห็นว่าตาสภากาชาดไทย
ค่ะ
มือนี้เป็นมือแรกของงานกาชาดอยู่สวนลุ่มเดี๋ยวต่อท้ายรายการสิพามาส่วนพี่น้องไปเที่ยวงานกาชาดครับงานกาชาดมีทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ
เป็นงานสำหรับ พี่น้องทุกชนชั้นทุกหมู่ทุกเราอีหลีครับดีครับงานกาชาดไปได้กุศลนำ
อ่า ค่ะ แม่นไปเฮ็ดบุญนำเนาะ
มือนี้เฮามีอย่างแน่
มื้อนี้ช่วงแรกนี่มันจะมีเรื่องดีๆความสำเร็จของคนอีสาน
อ่า ครับเฮาก็อยากเปิดรายการนี้เป็น
อ่า เรื่องดีๆความภูมิใจ
อ่า อ่า
อ่า
ช่วงที่สองกับเป็นความภูมิใจของคนอีสานด้วยกันครับลูกหลานอีสานที่ไปได้ดิบดีอยู่ทุกวงการเฮากระสีเอามาออกรายการเพื่อเป็นการชื่นชมเป็นการช่วยสนับสนุนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นักร้องสาวเสียงใสเสียงดีเดี๋ยวพี่น้องสิ
และ อ่า ได้ม่วนอีกแล้ว
มาเบิ่งครับอ่าสีว่าเป็นไผนะครับช่วงที่สามอยู่ดีมีแห้งมีอย่าง
อ่า ค่ะหมอแพทย์สิภาพวัดความดันเพราะว่าความดันโลหิตเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
ซึ่งกับบ่หน่อยก็เบาหวานที่เคยบอกไปว่าหลาย
โอ้เพราะฉะนั้นซื้อเครื่องวัดความดันไว้อยู่บ้านพี่น้องก็วัดเองได้ครับเดี๋ยวหมอแพทย์สิมาสอน
อ่า ค่ะ แมนค่ะ
ครับอ่าข่าวแรกข่าวดีเป็นของไผหมอแพทย์
อ่าเป็นโตโน่อ่าเป็นคุณโตโน่อ่ะ
โอ้ย โตโน่นี่นอกโรงเรียนพี่เด้ครับเดี๋ยวนะ
อ่า
เออ
มือหนึ่งตรงไอายตรงพาเพิ่นมาเด้อ
ขอนแก่นวิทยายนเดี๋ยวโตโน่ฟังอยู่ต้องมาออกรายการตุ้มโฮม
ต้องมาออก <laughs> เชิญกันตรงนี้เลย
<laughs> เออ
อ่าต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานนี้ค่ะอยู่แขวงคำมวลสปปลาวเนาะ
ครับ อืม
คุณโตโน่ภาคินนักร้องบ้านเฮานี่ล่ะค่ะเพิ่นได้รับมอบเหรียญเชิดชูเกียรติสั้นที่หนึ่งจากท่านวันไส้พ้องสวรรค์
ครับ ครับ
เจ้าแขวงคำมวลสำหรับผู้ที่มีผลงานดีเด่นตัวนะคะโครงการเพิ่นก็คือ
ครับ
One Man and the River ผู้หนึ่งไหวคนหนึ่งไหว้คนหนึ่งให้เนาะ
หลายคนให้
เออเอาไหมหลายเออหนึ่งคนไหว้หลายคนให้นะคะอ่าเมื่อปี
เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
เพื่อตอนนั้นน่ะระดมเงินทุนเพื่อจัดหาเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาลนครพนมค่ะ
ครับ
โรงพยาบาลแขวงคำมวลพร้อมค่ะเพื่อให้ทั้งสองฝั่งโขงเนี่ยนะคะได้เข้าถึงระบบสาธารณสุขที่ดีโดยโรงพยาบาลแขวงคำมวลเนี่ยเพิ่นได้รับมอบเครื่องมือทางการแพทย์ตั้งสิบเก้ารายการเป็นมูลค่าตั้งยี่สิบล้านบาท
อืม โอ้
อ่า
สิบล้านนั่นแหละครับ
เกียรติมากครับเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตของผมครับ เป็นเกียรติมากแล้วก็ ชื่นใจครับผมอยากเห็น คนไทยคนลาวเรารักกันเนาะสามัคคีกันแล้วก็
ครับ
การว่ายน้ำครั้งนี้สิ่งที่เราได้มากกว่าเรื่องของเงินก็คือเรื่องของ ความรักความสามัคคีแล้วที่สำคัญเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยว
ครับ
ทั้งสองฝั่งโขงนะครับหลังจากที่พวกเราเจอกับโควิดมา
ครับ
ผมก็ดีใจครับดีใจที่ได้เป็นส่วนเล็กๆในการที่ทำให้ ทุกคน ได้รู้จักกับนครพนมได้รู้จักกับท่าแขกแขวงคำม่วนมากขึ้นนะครับ
พอกลับมาฝั่งไทย คุณโตโน่เพิ่นก็ใส่ชุดซันตาคลอสพุ่นเด้อค่ะ
นั่นแหละครับ
ไปที่ศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการสังคมเนาะผู้สูงอายุอยู่นครพนม
ครับ ครับ อืม
อยู่ท่าอุเทนค่ะ เพื่อเขาเอาน้ำของขวัญเนี่ยไปมอบให้ผู้สูงอายุตั้งกว่า แปดสิบ คน
อืม
แล้วก็เปิดมินิคอนเสิร์ตพร้อมค่ะร้องเพลงสดๆให้ผู้สูงอายุได้ฟังม่วนซืนโฮเซล
อืม
บรรยากาศดีอบอวลไปด้วยความสุขเลยล่ะค่ะ
โอ้อะ คนดีคน
แพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป โนเลือกในจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
ครับ ก็ นี่แหละครับเป็น ลูกหลานชาวอีสานคนหนึ่งนะครับที่น่าชื่นชมคุณโตโน่เนี่ยน้องโตโน่เนี่ยก็มีกิจกรรมเพื่อสังคมในหลากหลายอย่างก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องอาอายมีอหย่างดีๆมือนี่ค่ะ
เมื่อนี้ นอกจากเรื่องของโตโน่แล้ว
ค่ะ
โอ้เรื่อง พี่น้องสิได้รู้จักต่อไปนี้บ่ธรรมดาหมอแพทย์เป็นการใส่ประโยชน์จากของที่เขาเห็นว่าบ่มีคุณค่า
ค่ะ นั่นล่ะ
นะครับเป็นผลงานของนักศึกษา ระดับปริญญาตรีครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอยู่นครราชสีมาไปเบิ่งครับเพิ่นเป็นผู้คิดค้น
ค่ะ
งานวิจัยทางเคมีครับเปลี่ยนเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ประเภทแกบฟางเขาหรือว่าพวกชานอ้อย
ค่ะ
ให้มากลายเป็นอัญมณีหมอแพทย์
ปาโท
ที่มีมูลค่าสูงถึง หกพัน เท่า หกพันเท่านะครับเป็นอัญมณีแก้วเซรามิกได้นะครับมีสีสัน
ปาโท
ตามธรรมชาติของวัสดุปราศจากสารพิษบ่เป็นอันตรายกับสิ่งแวดล้อมและ ผู้ใช้งานโครงการนี้นะครับนอกจากสีซอยลดปัญหาการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าทางการเกษตรครับตอนนี้หมอแพทย์แกบนี่ถ้าซื้อขายกันกิโลกรัมละสี่บาท
ค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าเฮ็ดมาเป็นอัญมณีเนี่ยครับ ได้ประมาณยี่สิบเม็ดแกบกิโลหนึ่งได้ยี่สิบเม็ดขายกันเม็ดละอย่างหน่อยพันสองเอา
ค่ะ ค่ะ จากสี่บาทเป็นพันสอง
อ่าถ้าแกบหนึ่งกิโล
ค่ะ ค่ะ
มาเฮ็ดเป็นอัญมณีแล้วกันราคาได้ถึง สองหมื่นสี่พัน บาท
ปาด
พี่น้องครับบ่ธรรมดาเด้ครับ
ค่ะ
ทีมวิจัยเพิ่นมีกันสามคนนะครับมีอาจารย์ สิริวัลโชคค้าเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ อ๋อ
ไปฟังเสียงตัวแทนเพิ่นถึงเรื่องบันดาลใจและบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานนี่ครับ
แรงบันดาลใจนะคะ เราได้แรงบันดาลใจมาจากอของเหลือทางการเกษตรที่เป็นความทุกข์ของเกษตรกรค่ะ เนื่องจากเวลาที่เราขายข้าวไปอะค่ะ เราต้องขายทั้งเปลือกแล้วก็ขายทั้งตัวเมล็ดข้าวด้วยค่ะแต่ในส่วนนี้มันเป็นส่วนที่เหลือทิ้งมากที่สุด แล้วก็ไม่ได้เกิดมูลค่า ถ้าหนูสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับเปลือกข้าวได้ ในอนาคตการขายข้าวของชาวนาก็อาจจะมีราคาสูงขึ้น แล้วก็มีปริมาณขยะเหลือน้อยลงในโลกนี้ค่ะ
ครับผลจากการทดลองเบื้องต้นนี่พบว่าอัญมณีที่ได้ครับมีคุณสมบัติแข็งแกร่งทนทาน สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ แล้วกาสีของอัญมณีเนี่ยนะครับปรับเปลี่ยนได้ตามอุณหภูมิการเผาหมอแพทย์ครับ
อืม
เผาถ้าอุณหภูมิต่ำก็จะเป็นสีแดงคล้ำๆคล้ายๆโกเมนนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คันเผาอุณหภูมิสูงขึ้นมาอีกก็จะเป็นสีใส
อ๋อ
สีอัญมณีเนี่ยขึ้นอยู่กับแร่ธาตุที่พืชต่างๆได้ดูดซับไว้ในตัวของมันเองนะครับเช่น
ค่ะ
พวกธาตุพวกเหล็กพวกนิกเกิลพวกทองแดงหรือว่าแมงกานีส
อ๋อ ค่ะ
นวัตกรรมที่ เพิ่นพ้นพบเนี่ยครับถือเป็นก้าวสำคัญในการเพิ่มมูลค่ากับเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เป็นแนวทางใหม่ครับในการพัฒนาอุตสาหกรรมวัสดุทดแทนที่ ยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อ๋อ บ่ธรรมดาเดะนี่เปลี่ยนแกลบเป็นอัญ้มณีเนาะ
โอ ถ้านี่มันเป็นเบื้องต้นเนาะเป็นงานวิจัย
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวถ้าพัฒนาสู่เชิงพาณิชย์ใดเนี่ยถือว่าธรรมดาตอนนี้เป็นการรณรงค์ยาเผายาถิ่มยาโดยไทยบ้านบ่ฟังเขาเผาถิ่ม
อืม แม่นค่ะ แต่คันเรารู้ว่ามันเฮ็ดได้แบบนี้
ถ้า กิโลหนึ่งสี่บาทกลายเป็นสองหมื่นสี่ผู้ใดสิบ่เอา
แม่นค่ะ
อ่าแม่นบ่ล่ะนี่แหละครับ ของดีๆแบบนี้ตุ้มโฮมต้องเอามาเสนอพี่น้องครับเดี๋ยวต่อไป พี่น้องเฮ็ดไฮ่เฮ็ดหน้าเฮ็ดไฮ่อ้อย
ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นอัญมณี
อืมครับ
โอ
เดี๋ยวเฮาพักกัน้ครับช่วงนี้ช่วงไหนอย่าพลาดนะครับผู้ใดเป็นแฟน ของ บอกบอกชื่อ
นี่ มาบอกโอ๊ย
บ่บอกชื่อ
กำลังว่าสิบอก
อ่าบ่บอกชื่อเพราะว่าเดี๋ยวบอกชื่อไปที่บ่เซอร์ไพรส์
อา
<laughs>
ติดตามกันเลยค่ะ ช่วงหน้าค่ะซั้นค่ะ
ครับ
มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
ก๊าซหุงต้มพีที
วาสนาเกิดมาแค่ได้หักเขา ภาพเหตุการณ์เก่าๆยังบ่จางหาย ผ่านมาโดนแล้วเด ดนพอลืมอ้ายแล้วได้ แต่ยังจำทุกเรื่องร้ายๆของอ้ายบ่ ลืม ภาพเหตุการณ์ที่อ้ายจากลายังคอยทำร้าย แต่ยิ่งฝืนสิลืมส่ำใดสุดท้ายแห่งคิดฮอดเติม ให้มันตายไปกับหัวใจเน่าๆของน้องนี่ล่ะคำว่าบ่ฮักจากคนที่ฮักส่ำฟ้า คงบ่มีวาสนาสิลืม เคยฮักแบบใดจนฮอดมื้อนี้ก็มีแต่ฮักตืมฮู้ว่าอ้ายบ่กลับมาแล้ว แต่ก็ยังบ่ลืม มีแต่สิฮักตืมยามคิดพ้อหน้า
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บอกกล้าย่อเลย
ครับ
<laughs>
ตุ้มโฮมขอต้อนรับข้าวทิพย์ธิดาดินครับพี่น้องครับอ่า
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
อ๋ออุตส่าห์อุบไว้ตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
ครับ ข้าวทิพย์เป็นลูกหลานคนบ้านไหนครับ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
อ่า
อำนาจเจริญ
แม่นค่ะ
ไกลๆยโสเด้อ่า
ไกล
<laughs> นี่
คนแถวๆนี้งามเบิด
<laughs>
อยู่ยโสอย่าหลงอำนาจ
เพราะว่า
ถ้าหลงในอำนาจเจ้าสิบ่ไปถึงยโส
นี่
อ๋อ <laughs>
เขาเขาสอบมาแล้ว <laughs> เอาต่อเลยค่ะ
อ่าข้าวทิพย์อ่าเพลงที่จบลงไปชื่อเพลงอย่างครับ
อ่า ชื่อเพลงว่าอยากลืมแฮ่งตื่มฮักค่ะ
อ่า
เออ
ต้องต้องแปลให้
ค่ะ
แปรแปรมันแหงอย่าง
พี่น้องฟังนะ
อ่า เป็น เป็นความหมายนะคะ
ค่ะ
ก็คือแฮ่งอยากสิลืม แฮ่งคิดฮอดหลายกว่าเก่ายิ่งอยาก <chuckles>
อ่ายิ่งอยากจะลืม
ยิ่งรักกว่าเดิม
ค่ะ
ยิ่งรักกว่าเดิม
อ่า
ค่ะ ยิ่งรักกว่าเดิม
อยาก อยากลืมแห่งตืมตืมหมายถึงว่าเติม
เติมคือเติมแห้
ค่ะ
ฮักก็คือรัก
งแห้งแปลว่าอย่างแห้งเอาแห้ง
แฮ่งมาก
ยิ่ง
ยิ่งยิ่งเห็นบอให้
<chuckles> ยิ่ง
อยาก
ไอ้ายแปล
<chuckles>
ลืม
ให้คนผู้ชมฟัง
ยิ่งรักมากขึ้นทำนอง
ค่
อ่
แบบนั้นนะอ
ะ
า
ยากขึ้นนะโอ
ยิ่งคิดถึงมากขึ้น ค่ะ
้
<chuckles>
ผู้ใดแต่งให้ครับเพลงนี้
ค่ะอาจารย์ปิงปองค่ะอาจารย์ปิงปอง
อาจารย์ปิงปองเป็นโอ้โหข้าวทิพย์นี่เป็นนักร้องสี่เรียกนิยามเจ้าของว่าเป็นนักร้องทรงแบบไหนครับ
เอ่อ เป็นลูกทุ่งอีสานค่ะ
ลูอีสานแนวเสียงหวาน
ลูกทุ่งอีสานหมอลำ <chuckles>
เสียงใสเสียงหวานครับหมอแพทย์มักบอแบบสไตล์แบบนี้
มักตั้งแต่หนาหอดสุดเลยค่ะตอนนี้
<chuckles> ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
เสียงหวานและกหนาเขากับเสียงต้องบอกแบบนี้ต้องถามว่าคุณเขาทิพย์เนี่ยแต่กี้แต่ก่อนเป็นอย่างคือร้องเพลงเป็นครอบครัวมีผู้ใดพาร้องอยู่บ่คะ
<chuckles> ค่ะ อั่น อีพ่อเป็นพระเอกหมอลำค่ะ
นั่น
นั่น
อยู่ที่อำนาจเจร
เห็นบ่ค่ะอ้ายเห็นิบ่
ญค่ะ
เสื้อบ่ทิ้งแถวตัวนี้เสื้อบ่ทิ้งแถวตัวนี้
<chuckles>
ลูกไม้ล้นบ่ไกลต้นเพิ่นว่
เออเออเออ
ค่ะ
า
เออโอ้พ่อเป็นหมอลำก็เลยมัก
<chuckles> แม่นค่ะ ก็เลยมักร้องหมอลำตั้งแต่น้อยน้อยก็ร้องให้อีพ่อฟังอยู่คันแทนาเวลาเกี่ยวข้าวเวลาดำนา
ครับ โอ้ คลาสสิกคักคลาสสิกคัก
คลาสสิกแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะ <chuckles>
แล้วแล้วเขามาเป็นนักร้องอาชีพ
ค่ะ
แบบซุมื้อนี้ได้ยังไงเอา
ค่ะเริ่มต้นจากข้าวทิพย์ได้มีโอกาสได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนค่ะ
ครับ
ไปประกวดอยู่ที่ตำบล อำเภอ จังหวัด
อา
หลังจากนี้ค่ะ อ่า หมู่ของคุณครูสลาได้ยินข่าวว่าทั้ง
ครับ
ทั้งคุณครูสลากับทั้งแกรมมี่โกลด์กำลังหานักร้องที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้ ร้องหมอลำได้ข้าวทิพย์ก็เลย
ค่ะ
อืม
ลอง อ่า ส่งเสียงแล้วก็ภาพไปให้ทั้ง
ครับ
อ่า คุณครูสลาได้ฟัง หลังจากนั้นเพิ่นก็เอิ้นมา
อืม
test เสียง แล้วก็ให้
ครับ
อ่า ออกเพลงเป็นอัลบั้มน้องใหม่ไต่ดาว
อืม
ก็คือสาวม.ปลายยังอายฮักคือเพลงแรก
อ๋อ อ
สาว
นะ
า
มอปลายยังอายฮัก
ค่ะ
อันนี้เป็นเพลงที่ว่าคนรู้จักเขาที่เป็นเพลง
ค่ะ
แจ้งเกิดว่าหั้นเถาะแม่นบ่ค่ะ
แรกๆเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
อา
ไอ้ไอ้
<chuckles>
ไอ้มันร้องจังไดครับเอาจักท่อนมึงดู
เอาจักท่อนสั้นๆเบิ่งหน่อยค่ะ
เอาจักท่อนนะคะค่ะ
ว่าจังไดที่คนจำได้เพลงเหนียวครับครับ
ค่ะ <chuckles>
ไอ้นี่อันนี้อันนี้เป็นล่ำ
ยังขอเงินพ่อแม่ใช้บ่ทันได้ใบรับรอง <chuckles>
อันนี้เป็นแนวล่ำภูไทยตัวนี้แม่นบ่
อาจั่งซี้เนาะ
ค่ะค่ะ เป็นลำบ้านซ้อคล้ายๆกับลำผู้ไทยค่ะ
ไล่ล่ำมันต่อ
ใกล้เคียงกัน
มันเป็นลำเนาะแบบนี้เนาะ
แม่นค่ะ เป็นหมอลำ <chuckles>
มันแต่ย้อนเนาะนี่เนาะ
ไปถามพ่อเบิ่งกันเด้อ
โอ้
<laughs>
อ่า
นี่
<chuckles> โอ้
<laughs>
ฟ้อนงามหลายค่ะ
อ่อนงามหลายได้หมอแม่นี่สุดยอด
หมอลำ
<laughs>
<laughs> ไอ้แสดงว่าเฮาเป็นนักร้องอีสานนักร้องหมอลำอีสานนี่ก็ต้องล่ำได้เนาะแบบเมื่อกี้ก็เป็นแบบสไตล์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลำ
หนึ่ง
แม่นค่ะ เป็นลำบ้านซ้อค่ะ
ลำบ้านซ้อ
แม่นค่ะ คล้าย ๆ กับลำผู้ไทย
จากมือนั้นมาถึงมือนี้มีผลงานจากอัลบั้มจากเพลงแล้วครับเขาที่
ค่ะ ค่ะสำ สำหรับอัลบัมเดี่ยวค่ะ มี สอง อัลบัมนะคะ
ครับ
สำหรับผลงานเพลงก็น่าสิประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เพลงแล้วค่ะ
ป๊าดห้าหกร้อยเพลง
<chuckles> ค่ะ
โอ้ลองกัน
บ่ธรรมดา
สิบ สิบเจ็ด ปีที่แล้วค่ะ
สิบเจ็ดปีที่แล้วอ๋อก็สิบเจ็ดปีมาแล้วเนาะก็
แม่นค่ะ ค่ะ
มันก็หลายปีเนาะ
ถือว่าก็น่าก็ตามสมควรล่ะ
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าปีนึงก็ออกสองสามชุดเนาะ
ค่ะ
ถ้าโดยธรรมชาติเนาะครับอ๋อเป็นเพลงใหม่ๆโอ้
ค่ะแม่นค่ะ
แล้วเพลงปัจจุบันนี่อยากฝากอิหยังไว้กับแฟนเพลงแฟน
<chuckles>
ครับ
คลับเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ่า ก็หวังว่านะคะ พี่น้องหลายคนที่พ้อสถานการณ์แบบนี้นะคะ ที่พ้อกับความรักที่ยัง move on บ่ได้นะคะ หวังว่าทุกคนสิ สิเบิ่งแล้วก็สิ สิอินกับผลงานเพลงนี้ สำหรับผลงานเพลงเต็มนะคะ อยากลืมแฮ่งตื่มฮัก ตอนนี้เบิ่งได้แล้ว ชมได้แล้ว ฟังได้แล้วทางช่อง YouTube Grammy Gold Official นะคะ
อ่าครับมื้อนี้ขอพูดหลายๆนะครับเราทิพย์ให้เกียรติกับตุ้มโฮม
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่ปิดช่วงนี้เฮาก็อยากให้เขาทิพย์ร้องเพลงปิดเบรก
ค่ะ
อาตาม
ให้แน่
ค่
ธรรมเนียมตาม
ตุ้มโฮมเฮา
ะ
ธรรมเนียม
นะครับอ่า
ค่ะ ร้องพร้อมกันเนาะค่ะ <laughs>
อ่า อ่า
เอามา
สามสอง
มาโซ
มาโซ
มาโซเลมาล้อมวงคุย
เลมาล้อมวงคุยกัน
คุยกันหมู่
กัน หมู่เฮาชาวอีสาน
อีสาน
มาเด
มาเด
มาเด้อ้
้อ
อมา
มาตุ้ม
มาตุ้มโ
ตุ้ม
โฮ
ฮม
มมาขอบคุณหลายๆครับ
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ข้าวทิพย์ธิ
ขอบคุณหลาย
ะ
ๆค่ะ
ดาดินนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ผมว่าความสามารถเสียงของเธอไม่เป็นที่
เออ ลองใคร
สงสัยอีกต่อไปแล้วครับแล้วก็ฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อาใช่ ฝากไว้
ช่วงนี้พักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้าอยู่ดีมีแห้ง
อา
หมอแพทย์มีของแนะนำดีๆกับสุขภาพครับพี่น้องครับ
หมู่เฮาชาวอีสาน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของตุ้มโฮมนะครับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงหมอแพทย์มาพร้อมกับ
ค่ะ เครื่องวัดความดัน
เครื่องวัดความดันอ่าปัญหาความดันในตรงไหนที่เป็นปัญหาหมอแพทย์พ่อพูดกันว่าดันต่ำดันสูงหรือไงเนี่ยอ่า
ดันสูง คือต้องบอกว่าต่ำไปก็บ่ดีสูงไปก็บ่ดีบางคนก็เอาเป็นหยังคือวิ่งแท้ต่ำหรือสูงบางคนก็สูงไปสูงหรือต่ำบางคนก็ไปกินยาความดันอยู่บ้านเป็นลมวูบสะบอยจริงๆหมอแพทย์จะบอกว่าการวัดความดันที่บ้านเนี่ยซอยได้จริงๆ
อืม อืม อืม
ซอยโตเจ้าเองว่าพ่อจะบอกเจ้าของได้ว่าโอ้ความดันขึ้นโอ้ความดันตก
อ่า
ซอยหมอในการปรับยาได้พร้อมค่ะ
วัดบ่ยากเป็นบ่
บ่ยากมื้อนี้สิพาอ้ายวัด
อ่ะ ลองลองวัดนี่
ต่อไปนี้อ้ายวัดความดันคู่มือเด้อกลับไปนี่เด้อ
เพราะว่าอันนี้ของอ้ายเองเอามาจากบ้านเพราะว่าอ้ายซื้อไว้
อ่าแต่ว่าอ้ายยังบ่ทันได้แกะเลยค่ะมื้อนี้มาแกะอยู่นี่เลย
<laughs> อ่าอ่า
อ่าต้องบอกว่าเครื่องวัดความดันก็ให้ไปซื้อถ้าจะให้ดีก็ไปร้านที่เขามีมาตรฐานเนาะ
อ่าครับ
อ่าให้มันมีมาตรฐานแล้วกันนะซื้อไปทั่วทีมมันอาจจะบ่มาตรฐานเนาะ
อ่าแล้ววัดเองมันเครื่องมันเป็นจังไหนแน่อ้าว
เตรียมการข้าวเดียว
อ่า อ่า
อ่ะไอ้หมอแพทย์อยากจะให้วัดสองเทื่อ
อืม
ตื่นเช้ากับก่อนนอนนะคะตื่นเช้าก็คือภายในประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังที่ไอ้ตื่นขึ้นมานะคะ
อืม ครับ
ให้ไปขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระยังให้เรียบร้อยขั้นปวด
อืมอืม
อย่าเฝ้ากินกาแฟ
ครับ
ถ้ามียาความดันอย่าเฝ้ากิน
อ่า
ขอเบิ่งก่อน
ครับ
อ่าแล้วก็ตอนวัดอย่าตื่นเต้นอย่าซีเรียสนั่งผ่อนคลายเบิ่งนกเบิ่งหนูไป
อ่าให้ใจสบายๆครับ
ราคาไอ้อันนึงก็คือว่าตอนเฮานั่งเฮาหาเก้าอี้สำบายนี่เห็นบ่เฮาพานั่ง
เนี่ยก็เลยนั่งมาเนี่ยเพื่อให้สบายๆอ่ะแล้วก็
เฮาได้แบบ นั่งสบาย
มือก็สิได้ว่างที่ได้สบายๆอ่า
มือพนักอันนี้พิงพนักเนาะแล้วก็ขาสองข้างต้องชิดพื้นวางพื้น
ครับอ่าทางว่าพื้นที่อย่าอย่าขยิงอย่ามีความกดดัน
หมายความว่า หนึ่งอย่าขาแยงสองอย่าไขว้ขาไขว้ห่างแบบนี้บ่ได้เพราะมันจะเฮ็ดให้ความดันสูงขึ้น
อ่าครับ อืม
นะประมาณนี้เตรียมการกลางคืนก็เฮ็ดแบบเดียวกันเฮ็ดสองเทื่อนะคะเสาร์กับก่อนนอนมาเฮาเริ่มกันดีกว่า
อ่า เครื่องเครื่องเมื่อก็จะมีคำคำแนะนำอยู่ดอกแต่ว่าเอาง่ายๆ
อ่า มันเฮาต้องเตรียมดีๆเพราะสั่นความดันเฮามันจะไม่ถูกต้องเฮากับอันนี้เขาเอิ้นว่า
เวลาเครื่องอ่า
คับ อ่าภาษาไทยเอิ้นว่าปอกปอกแขนเนาะเฮาก็ใส่เข้าไป
อ่าสูงแค่ไหน
ให้พยายามเอาเอาซ้ายนี่นะคะ
อยู่ ตั้งนี่
อยู่หม่องนี่ท้องแขนเพื่อให้ถูกกับเส้นเลือดแดงเส้นเลือดแดงอยู่ไสอยู่นิ้วนางตรงนี้ค่ะอ่าเฮากับนางสำบายอย่าฟ้าวเว้าเด้ออ้ายบัด
ท้องแขน อ่า อ่า ครับ อืม
นี่เฮาก็พันมาจังซี่วิธีการเลือกก็คือว่า ปอกแขนเนี่ยควรจะอยู่ประมาณสักสองในสามของต้นแขน
อืม
พันเหนือสักข้อศอกสักชุมไอ้นิ้วหนึ่ง
อืม
แน่นซ้ำใดแน่นซ้ำเอานิ้วนิ้วหนึ่งแย่เข้าไปได้แค่นั้นละนั่งสำบายสำบาย
ครับ รัดเกินไปก็บ่ดีหลวมไปก็บ่ดีต้องแค่นี้
ล้วมไปความดันสิตามโพดรัดไปความดันสิสูงโพด
ครับ อ่าแล้วก็กด
แล้วก็กดเริ่มต้นนี่กดเลยเด้อค่ะนี่เขามาเบิ่งความดันไอกิติกัน
เครื่องมือ อืมอืมว่าถึงอะไร
เราสิตื่นเต้นเราสิเท่าใด
เพราะว่าพี่นี่เคยมีปัญหาวูบ
อ๋อ
เคยเคยนั่งยองยองนั่งยองยองบ้านเฮาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอลุกขึ้นมานี่ หน้ามืดวูบเลย
อ๋อ
สลบเลย
ค่ะ
เคยเป็นก็คิดว่าความดันมีปัญหาเคยเคยเป็นนะ
อ่า อ่าห้ามเว้านะคะตอนวัดอันนี้
อืม
เว้าให้ฟังซื่อๆอ่าเดี๋ยว อ่ะเนี่ยกำลังขึ้นแล้วเห็นป่ะค่ะมันก็จะขึ้นมาก่อนอ่ะเฮาก็อยู่ซื่อๆซะก่อน
ครับ
นะแขนลืมบอกแขนควรจะอยู่ในระดับหัวใจถ้าเกิดต่ำไปหาหมอนมาห้องเนาะพอดีแล้วเพิ่นผู้สูง อ่ะที่นี่ต้องบอกก่อนว่าอ่ะ
เอ้า
เติมแบตยังให้ดีไปหลังจากที่นี่หมอแพทย์จะบอกว่าเฮาวัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเฮาจะได้ค่ามาสามบรรทัดบรรทัดบน
แบตเครื่องหมดพอดี โอ้ตาย
ไม่เป็นไรหมอแพทย์จะบอกให้ฟังมันจะอันนี้มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วค่ะสามบรรทัดบรรทัดบนเขาเอิ้นว่า
อ่า อ่า
systolic blood pressure เนาะก็คือเป็นความดันโลหิตตัวบนหรือความดันโลหิตขณะหัวใจบีบโต
อืม อืม
มันก็ยังร้อยยี่สิบที่เขาเคยได้ยินกันอ่าอย่างสินะร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
อ่าอ่าแต่ว่าแต่ว่าพี่วัดประจำของพี่ก็บ่เกินดอกร้อยยี่สิบแปดสิบประมาณนี้
อ่า อ่า ตัวล่างเขาเรียกว่า diastolic ก็คือความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัวตกร้อยแปดสิบไอ้ร้อยยี่สิบแปดสิบตัวล่างเนี่ยค่ะและบรรทัดสุดท้ายนะคะที่เป็นมาตรฐานคือเขาเรียก
อ่า
pulse หรือชีพจร
อืม อืม
ก็คืออ่าชีพจรเฮาอัตราการเต้นของหัวใจที่เฮามักวัดกันในอัน
อ่า
Apple Watch จังซี่ไหมคะ
ครับครับ
คนปกติกับประมาณสักหกสิบถึงร้อยครั้ง
อันนี้อันนี้บ่แม่นผมเตรียมมาว่าบ่อยากให้เห็นตัวเลขผมนะครับพี่น้อง
มันเบิดอีก
แบตมันเบิดอีหลี
<laughs> สดเป็นสดเลย
มันเบิดอีหลีนะครับบ่แม่นว่าเอ๊ะผมพี่กิติบ่อยากให้เห็นตัวเลขเจ้าของบ่แม่น
ค่ะ อ่า ให้ทุกคนน่ะวัดแล้ว
เมื่อกี้ตอนที่เขา test เนี่ย
มันบ่เบิด
แบตยังบ่ขึ้นว่ามันเบิดมันหน่อยนะก็นึกว่ามันที่บ่เบิดกลางอากาศแบบนี้นะครับ
อ่ามาเป็นหยัง
อ่าแต่ว่าวิธีวัดก็แบบนี้แหละอ่าเพราะบ่เห็นตัวเลขก็ดีกันคนสิบ่ฮู้ว่าผมตัว
หลักการแบบนั้น ค่ะ บ่เป็นหยัง คนจะได้บ่หูความดันแล้วบ่หูซ้ำนะคะเอาเป็นว่าค่ะได้มาแล้วให้
สอนการวัด
ให้จดให้จดใส่กระดาษแล้วก็เฉลี่ยเศร้ากับเฉลี่ยแรงเนาะเนาะไอ้เนาะ
อ่า อ่าครับอ่ะ
มา
นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมชวนพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวงานกาชาดครับ
ค่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับจัดอยู่สวนลุมพินีงานกาชาดย้ายมาจัดสวนลุมนี่ไงครับเพราะว่าสถานที่นาย่างงาเดินนะครับ
อ่า ค่ะ
เรียกว่าปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดว่า ทศมราชาเจ็ดสิบสองพรรษาถวายพระพรนะครับ
ปาดโอเค
นั่นแหละครับ
อืม
สัมผัสมนต์เสน่ห์มหรสพลื่นเรื่องการกุศลแห่งปี ก็มีโคมไฟถวายพระพร
อ่า
การแสดงน้ำพุประกอบดนตรี
ค่ะ
เสียงโชคชิงรางวัลในรูปแบบต่างๆครับหมอแพทย์
ค่ะ
มีการจำหน่ายสินค้าคุณภาพดีราคาประหยัดจากประมาณ สองร้อยหน่วยงานนะครับ ก็มีกิจกรรมความสุขประเภทต่างๆได้กุศลครับสิบสองวันสิบสองคืน
ค่ะ ปาด
ตั้งแต่สิบเอ็ด ถึงสิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่ะไปเที่ยววันนี้เป็นวันแรกอยู่สวนลุมพินีครับอ่ะ
ก่อนจากกันมื้อนี้เนาะเฮาก็มีคลิปจากทางบ้าน
ครับ
จากจังหวัดอุดรธานีค่ะเป็นคลิปของคุณมธุรสขันทวีและแม่หนูเล็กค่ะ
ครับ
มาเบิ่งกัน
โสเหลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อ
สาน มาเด้อมาตุ้มโฮม
โอ้ย
เฮาบ่ได้เป็นแต่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ก็มี
เออขอบคุณหลายๆครับคุณยาย
เฮาชาวอีสา
นี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นติดตามตุ้มโฮมทุกมือเลยคุณยาย
นมาเด้
มาเด้อ
คนนี้เพิ่นบอก
อ
มาตุ้ม
มาครับ
อ๋อขอบคุณหลายๆค่ะ
เพราะฉะนั้น คุณยายถ่ายอยู่บ้านนะครับที่ส่งเสือตุ้มโฮมไปให้ทั้งคุณยายคุณหลานนะครับ
มื้อนี้กับเบิดเวลาของเฮาลงแล้วค่ะเฮาสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ไปตีละไปละตุ้มโฮม ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน